ในโลกเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่ได้สดับคำตถาคตใช่ไหมก็มีน้อยที่ได้สดับในคำตถาคตใช่ไหมคนได้สดับก็เห็นตามความเป็นจริงว่าโอ้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เข้าใจธรรมะมดังนั้นเวลาเขาเนี่ยได้รับความสุขใจหรือความทุกข์ใจหรือเฉยๆมาแล้วเนี่ย คนได้สดับกับไม่ได้สดับมีทางไปต่างกันไหมต่างกันเวลาคนได้ความทุกข์ขึ้นมาถ้าไม่ได้สดับร้องไห้คล่ำควรทุบอ,อกร่้ำให้ถึงความหลงไหลไปกินเหล้าเมายาฆ่าตัวตายโดดตึกกินยาพิษใช่ไหมเผอ่อก็เอาปืนมากราดคนเล่นเนี่ยเห็นไหมทุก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 เป็นเราเพราะสำคัญผิดไง ใช่ไหมเนี่ยแต่ถ้าคนได้สดับมาเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้วนะเป็นหนี้เป็นศีลถูกนินทาม,มาเข้าวัดดีกว่านั่งสมาธินะฟังธรรมะนี่คือทางไปของสัตว์ไม่เหมือนกันใช่ไหมหลงจึงตรัสว่านี้เป็นสัตตบ,บท36สุขใจมาได้สดับมีไหมไม่ได้สดับก็มี ไม่ได้สดับก็เรียกว่าสุขใจอันนึ่งด้วยเย่าเลือนกเปิดเปลนพร่ำสรรเสริญอยู่ความสุขเมาหมกอยู่ความสุขคำสรรเสริญอยู่นั่นแหละอืไอ้พวกได้สดับเวลาสุขใจมามันก็อืมสุขนี้ก็ไม่เที่ยงเนอะเขาสรรเสริญมาก็ไม่เที่ยงได้ลาบมาก็เดี๋ยวก็เสื่อมลาบทางไปก็ไม่เหมือนกันนะอืมได้ความทุกมาไม่ได้สดับก็แบบหนึ่ง ได้สดับก็มีทางไปแบบหนึ่งอุเบกขาไม่ได้สดับก็เมาหมกนะนั่งสมาธิได้ปฐมฌานทุติยฌานก็เออนะเพิดเพลินพัฒสรรเสริญเมาหมกอยู่กับสิ่งนั้นไม่เห็นตามความเป็นจริงคนได้สดับก็รู้ว่าโอ้ปฐมฌานก็ไม่เที่ยงนะทุติยฌานก็ไม่เที่ยงนะ สมาธิระดับไหนก็ไม่เทียงไม่แน่นอนมีความเกิดดับทั้งสิ้นปล่อยวางถ้าทําไม่ได้ก็ไม่ทุกข์ไอพวกยึดติดทําไม่ได้ทุกข์เลยทำไมทําไม่ได้ว่าเครียดนะเนี่ยเพราะไม่เห็นตามความเป็นจริงดังนั้นพระองค์จึงเรียกว่าเป็นสัตบ,บุตท,ทางไปของศาสตร์สามการเพราะว่าอะไรเพราะเวลา โสมนัสมาแล้วแบ่งเป็นสองโทมนัสมาแล้วแบ่งเป็นสองอุเบกามาแล้วแบ่งเป็นสองสองสามหกหนึ่งอชนะมีทางไปหกหกยอชนะเป็นเท่าไหร่หกหกสามสิบหกสัตตบทสัตตก็คือพวกเราเนี่ยสัตะตะแปลว่าผู้ยึดติดสัตะสตะส,ตตสัตตาสัตโตสัตตนังจำได้ไหมบท บาทะบทเนี่ยแปลว่าทางทางไปทางไปของผู้ยึดติด36แบบเนี่ยบาลีไม่ได้ยากอะไรหรอกง่งายๆอื